สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพอลี่ค่ะท่านผู้ชม งวดประจำวันที่1มิถุนายน65นั้นคุณพอลี่ก็ให้69 69เข้าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดประจำวันที่16มิถุนายน65คุณพอลี่ก็ฝันเห็นผี ที่ตายไปแล้ว ผีที่ตายไปแล้วนี่ ขึ้นรถสี่คน ผัดงวกกลับลบม่าน เห็นเหลืออยู่สาม ผัดแนมไปแนมมาผัดเป็นสร้างค่ะท่านผู้ชม สร้างไกวหัว ไกวหัวไปมาอยู่คุณพอลี่ว่า สิเป็นเลขดีหรือตัวใดก็ไปฟังกับคุณพอลี่พร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะก็ไปเบิ่งคลิปของคุณพอลี่พร้อมๆกันเลยค่ะพ่อลี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อลีสวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดินทางมาติดตามตัวเลขครับคุณพอลี่ครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาก็69ครับผมพ่อเราฝันเห็นหูกบเห็นกบอันละกบกับหูเพิ่นก็แปลให้59 69ปรากฏว่าเขาอีหลีครับท่านผู้ชม
ครับ
วันนี้ก็เลยมาติดตามความฝันอีกเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
ฝันแล้วบ่พ่อมื้อนี้
ฝันแต่โดนมือ
โอ้ฝันตั้งแต่ต่อวีคุณบ่
บ่หลังมาจาก3 มื้อ4 มื้อ
อืมครับครับ
ฝันว่าจังไดเนี่ยครับบ่สู่ FC ฟังเนี่ยครับท่านผู้
คือผันนี่
พ่อ
ผันว่า คนผู้นั้นเขาตายเหิงเลยล่ะ เขาขี่รถ น่ะรถเขาน่ะรถสี่ล้อเด้
รถสี่ล้อ
รถสี่ล้อแต่ว่าคนผู้ขี่นำรถนั่นก็สี่คน
โอ้ ง่อย
บานนี้กลายไป ขี่ไปบานมันลงมาหลุบมันจะขึ้นทางใหม่ขึ้นบ่ได้
ครับ
ขึ้นทางใหม่บ่ได้บานเนี่ย ผมก็เลยไปบอกว่าไปขึ้นทางเก่าขึ้นทางเก่าทางลงนะว่าแต่ไปขึ้นทางเก่าพุ่นมาสั่น
พ่อว่า
เขาก็ มันก็ถอยไปเขาถอยไปเขาก็ไปขึ้นทางเก่า เขาขึ้นได้บานเขาขึ้นไปก็ไปจอดอยู่ประมาณว่าเป็นหงสุนสาใหญ่ประมาณนั้นล่ะ บานเนี่ย อันผู้ขับเป็นสร้าง
ผู้ขับนั่นเป็นสร้าง
เป็นสร้างผู้
ขับมา
เป็นสร้างบ่ขับขึ้นรถไปแล้วหังงวกหน้ามาหาผมนี่เป็นสร้าง บานคนในรถนั่นสี่คนน่ะพย่างลงมาผู้หนึ่งเหลืออยู่หันสามคน
คนสี่คน
บานนี้ จักสิแปลว่าจังไดล่ะบาน
<laughs> เอาแต่พอขันแต่เก้าขันพ่อฝันเห็นสร้างพ่อแปลเป็นตัวใด
คือพ่อใหญ่นี่คือสิแปลออกไปเป็นเลขแนวตามผันเนาะ
ครับ
คือพ่อใหญ่นี่ว่าสิแปลเป็นศูนย์นี่ไง สร้างศูนย์สร้างสามสร้างสี่ซั่นบ่คนก็สี่คนแล้วได้ล่ะ
อืม อืมครับผม
บาดนี้คนสี่คนมันลงมาผู้หนึ่ง เหลืออยู่ในรถนั่นสาม
ครับ
บาดนี้พ่อใหญ่นั่นคิดไว้ในใจแล้วล่ะ
คิดว่า
คิดแล้วคิดแล้วก็แปลไว้แล้ว
เขียนไว้เรียบร้อย
บ่เขียนแต่ว่าแปลไว้ในใจนะ
แปลให้เรียบร้อยโอ้
ก็ว่า4004 3003นี่ล่ะ
อ๋อ4004 3003
เออ เออ
บ่แปลเป็นสามตัวพ่อ
สามตัวนี่ย่านเป็น8เขาใส่ เฮ้ยมันสิเก่าบ่มันทาง
830 840
เก้า
เก่านะ
บ่
เออมันทางเก่าได้ขึ้นทางเก่า
โอ้ทางเก่า
ทางเก่าเฮ็ดแล้วตัวเก่านั่นมันก็มีหนึ่งมีเก่าอยู่แน่เฮ็ดจังได๋แล้วหนึ่งเอาเก่าใส่บ่
130 140 940 930จังซี่บ่ครับ
ถึงจังสั้นตัวคันแปลเป็น3ตัวคันว่าน้ำผมมันก็เนี่ยผมมัก2ตัวอยู่แล้วนะ
เนาะ
ผมก็มัก4004 3003นี่ผม 100% อยู่แล้วว่าผมสิซื้อนะ
เอา ไก่ท่านผู้ชม
คิดว่ามันสิ เลขมันยังจังว่าผมจังว่ามันคือขึ้นมักแต่ศูนย์แถว
โอ้ยังมักศูนย์คือเก่าแม่นบ่พ่อ
ครับ บ้านนี้ก็คือเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าออกไปหน้าทางบ่แม่นหน้าเจ้าของ คือมันเป็นช่วง ฝันเที่ยวก่อนให้บ่แอมพังว่า ไปใส่หม้อง มันถือหัวลูกกบ ช่วงมันออก09
ครับ
เออ
ใส่ถือหอกคบหางกำลังปง
เออหางกำลังโป่งนั่น
<laughs> ครับผม
มันผันลักษณะนั่น
อืม
แต่ว่าผันว่าไปใส่หม้องแต่ว่าหังบ่แม่นหม้องนั่นแต่ว่าทางสินนั่นทางไป
อืม
มี คนเจ้าของหน้าเขาน่ะก็เขาก็ตายหึงเลยล่ะ เขาก็บอกให้ฟังอยู่เขาว่า สิใส่หม้องเก่าหรือสิใส่หม้องใหม่เขาว่าจังซี่ อยู่ใส่แม่มันหมองเก่านี่ล่ะก็เลยว่านะผมว่าได้ตัวนี้นั่น
ครับ
ครับ
เฮ้ยใส่หมองเก่านี่ล่ะว่าซั่นมันถือนี่ล่ะว่า ก็คือจังเขาก็มาบาดผมก็ หูเมื่อขึ้นหัว
แต่เก่า02ก็ว่ามันก็สิเป็น20ตัวบัดนี้เนาะ
ลูกสาวพ่อใหญ่ลูกสาวพ่อใหญ่สาลีแปลให้ครับท่านผู้ชมนอนแก่หน้าบ้านทั้งหมด
ลูกสาวว่าใหญ่เพิ่นว่ามาเนาะครับท่านผู้ชม
ผมก็คิดว่ามัน04 03นี่ล่ะ30 03 40 04นี่ล่ะ
เอามันบ่ไกลนี่ล่ะแม่นบ่พ่อมันยังเยี่ยมกันนี่ล่ะเนาะ
บ่ ใกล้ๆกันเลย เพราะว่า เลขมันต้องมี3มี4มี0อยู่แล้วนะแต่มันจะจับตัวใดใส่กันบ่ฮู้
ครับ
ในจำนวน2กลุ่มนี่ล่ะ
ครับ
3003 4004
ครับสามตัวแล้วคุณพ่อเว้าออกจากปากพ่อสาลีนะครับ
คือ 3ตัวนี่ผมนี่พ่อใหญ่นี่สิมักเป็น904
904
อืมครับครับครับ
904
แสดงว่าคุณพ่อชาลีนี่มัก04หลายกว่า03
มักหลายกว่า
<laughs>
เพราะว่ามันมีคน4คนนะมันมีสร้างพร้อมนะสร้างก็คิดว่ามันเป็นศูนย์อยู่แล้วนะ
อ๋อ
สร้างมันก็เฮ็ดแกงหัวมันอยู่จังซี่เนาะ
ครับ
ก็ยังติดตาอยู่อันตอนสร้างอยู่ในรถแกงหัวใส่นั่นจังซี่นะ
อืม ครับ
ก็บ่แม่นว่าไปไกลสร้างเนาะก็แนมไปแต่ไกลนะแนมไปซ้ำประมาณซ้ำ4ว่า5ว่านี่นะ
ครับ
อืม
ประมาณ
อัน คุณพ่ออันทะเบียนรถฮู้บ่จำได้บ่มีทะเบียนบ่
ทะเบียนเขาเจ้าเนี่ย70ฮึเท่าไหร่
นี่ล่ะมันสิสำคัญอยู่กับทะเบียนนี่ล่ะพ่อเทืองครับ
แม่นบ่
ครับผม
ฮือฮือล่ะ อีล่ะ ไปละไปใส่ละ
ทะเบียนรถล่ะครับทะเบียนรถ
ทะเบียนรถพ่อบักต้อมแหม นั่น
3370หวยมันก็จะแม่นว่าก็มี 30 อีตัวเนาะ
ครับเออครับผมแม่นพ่อเทืองครับ
อืม
แต่แม่นตัดเลน
3370โอ้ครับครับ
ถ้าตัดเลนก็มี30อีดีเด้อครับท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าตัดถ้าหมุนวันสาถ้าหมุนเอา
เออ
อืม
รถเพิ่นน่ะ
อืม
แต่ก็ขี่ไปบานมันก็นั่นเพิ่นลงมามันก็เป็น นั่นเป็นสร้างบ่เป็นคนขับบาดคือสร้างนี่
ครับ
ครับ
อันคุณพ่อ
แต่ว่าคนน่ะมันเหลืออยู่3คนอยู่
ครับครับครับ อันคนที่ขี่ไปนำน่ะคนตายหรืออันคนมีชีวิตอยู่ยังอยู่บ่นี่
คนตายแล้ว
โอ้คนตายแล้วบ่สิไป
คนตาย
เออคนตายแล้วก็เป็นคือเป็นน้องผมนี่ล่ะ
นำนี่
โอ้
น้องผมน่ะก็เพิ่นก็ชื่อสน
ครับ
กับเมีย ผู้หนึ่ง
ครับ
เมียน่ะก็ชื่อสั่นในบ้าน
เมียก็
เอา
เอ
<laughs>
อ
<laughs> ก็3กับ4เนาะก็มีแต่ 3แต่4
เออ
สามสี่
เด้
เมียก็ซื้อผัวซื้อสนเมียซื้อสั่นผู้เพิ่นตาย
ครับคล้องจองกันดีเนาะคุณพ่อเนาะ
เออก็มาขี่รถนำรถคันนี้
อืม
คันมา70เนี่ย
ครับเพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โชเฟอร์รถบ่ หรือผู้เพิ่นไปนำบ่
จุบ ผู้เพิ่นไปนำแม่นเบิดน่ะตายเบิดซุคนเลยบ่
ตายแล้ว เออตายแล้ว
โอ้ยมีแต่ผีแต่สันขี่รถ <laughs> เนาะคุณพ่อเนาะ ทะเบียนรถ
เพิ่นตาย
3370เนาะ
แม่นตัวอีหล่าว่ามันได้ไปเบิ่งพ่อใหญ่บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อรถคันื
ครับ อ ม ครับผม
แต่ว่ามัน ก็หังสิว่าแม่นน่ะล่ะ
ครับ
แต่ว่าบอกตามตรงคุณพ่อก็จะมักเป็นเลข40หลายกว่า
หลายก็หลายกว่า 30แน่
30 ครับ
ครับ
ถ้า3ตัวนี่ก็เป็น940
940 930นี่ล่ะพ่อใหญ่สิซื้อทั้งแต่ว่าซื้อทั้ง30
ครับ
40นี่ล่ะ
แล้วก็ทะเบียนรถ
แต่ซื้อกลับไปกลับมาแล้วก็ซื้ออัน นั้น940 930เนี่ย
ครับผม
ครับผม
แต่ว่าทะเบียนรถนี่ก็สิบ่ซื้อดอก
<laughs> คือสิบ่ซื้อบ่ท่าๆไว้แน่บ่คุณพ่อ
บ่ จังว่าสิท่าอยู่กับบ่จักแล้วสิบ่ท่าบ่จังว่า
<laughs> มาตัวนี้ก็บ่แน่นอนแน่เนาะพ่อเทืองเนาะ
เออ
มันก็เอาหยังก็แน่นอนบ่ได้คือว่าล่ะครับ
ครับ
แต่ว่า
เออ
ก็ต้องฟังคุณพ่อเราเพราะว่าพ่อ
ครับ
เออ
เราเป็นคนฝันแม่น
แม่นแม่นแม่น
ในงวดที่ผ่านมาเราก็แปลให้ว่าฮู้กบ ตามจริงบ่เที่ยงกันพอเที่ยงแปลบ่เที่ยงบ่ได้แปลเป็นหาเป็นหกเลยฮู้ที่แปลเป็นศูนย์
ครับ
พ่อเราจะแปลเป็นหาเป็นหกจึงบอกกบกับเก้าแล้วว่า
อืม ครับ
ก็หาเก้าหกเก้ามันก็แม่นความเพิ่นอีหลีฉะนั้นแล้วก็ฟังคุณพ่อเราเป็นคนแปลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เพิ่นก็ว่ามัก40 04หลายกว่า3003ถ้า3ตัวก็ให้เป็นเก้า
แต่หันก็บ่ฝันจักเทื่อก็มาฝันเมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่าไปว่าบ่อนไปใส่หม้องนั่นล่ะแต่กบน้อยแต่ก่อนนั่นล่ะ
อืม ครับ
ครับครับ
แต่ไปใส่หม้องไว้แล้วหังบ่ทันได้ถืออีหยังก็เลยหูเมื่อก่อนนะ
โอ้
อืมเนาะ
ครับครับครับ
บ่ทันได้หยังหูเมื่อก่อน ก็สมมุติเมื่อนั้นหลานอยากกินนม
โอ้ครับครับครับ
ครับผมเนาะยังเหลืออยู่หลายหลายมืออยู่ครับผมซ้ำหวยจะออกเนาะสุดท้ายก็ขอบคุญขอบคุณคุณพ่อชาลีครับผมที่ให้
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณ
ความฝัน
ขอบคุณคร
ค่ะ
ดีๆ
ับขอบคุณ
คุณพ่อลี
ตัวเลขเด็ดๆ
ครับคุณพ่อ
ขอบคุณค่
ไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชม
ชาลี
ครับ
ะ
แฟนช่องเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่ง
เดี๋ยวท่องมีสามดาวก็สิจดตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ท่องมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพอลี่ค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพอลี่เนาะค่ะเนาะคุณพอลี่กับฝัน ว่าเห็นผี ผีสี่คน เห็นผีนั่นขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์บัดนี้หัวกลับมา ก็เหลืออยู่สามคน แนมไปแนมมาเป็นคล้ายๆช้าง ช้างไกวหัวไปมา คุณพอลี่ก็ตีเลขให้เป็น3040 904ทะเบียนรถกับ3370 3040 904แต่คุณพอลี่มักเน้นๆก็คือ40ค่ะท่านผู้ชม ทะเบียนรถนั่น3370ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2565 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่องมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคโชคมันมันๆ เฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ